สวัสดีค่ะ อยู่กับน้ำขิงในช่อง Morris.Rafferty นะคะ ก็วันนี้เรามาในตอนการคำนวณเงินเกษียณ ต้องมีเงินเท่าไหร่ต่อเดือนถึงจะเกษียณได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะ เราจะมาดูกันเนาะทุกคนว่าเป้าหมายอายุเกษียณของเรานะคะ อยู่ที่เท่าไหร่เนาะอย่างของน้ำขิงนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ โอเคเราก็จะตั้งไว้ตรงกลางนะคะ ปัจจุบันนะคะอายุ สิบแปด ปีนะคะ ของน้ำขิงขออนุญาตไม่คำนวณเศษเดือนนะคะ ทุกคนแต่ว่าใครจะคำนวณเศษเดือนนะคะ ก็สามารถแบบว่าจุดเท่าไหร่ไว้ได้เนาะนะคะคำนวณเป็นเดือนก็จะมีความละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะต้องตั้งเป้าหมายว่าเราเนี่ยคิดว่าตัวเองจะมีอายุถึงอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าของหนู play safe ไปเนาะทุกคน ก็จะตั้งเอาไว้ที่ เก้าสิบ นะคะ โอเค ระยะเวลาก็จะเป็นไทม์ไลน์ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนเนาะว่าเราเนี่ยอยากจะมีเงินใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะคิดเป็นแบบว่าตรงสรุปเลยก็ได้เนาะ สมมติแบบอยากมีสักพันล้าน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะย่อยออกมาเนาะว่าเป็นเดือนนะคะอ่ะของเราตั้งอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะคะ ต่อเดือน โอเค เราใช้เงินอยู่ที่ ห้าแสน บาทต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะขั้นแรกนะคะ เราจะเอา เก้าสิบ ปีของเรานะคะ มาลบกับ สิบแปด นะคะ ซึ่งจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ปีนั่นเองนะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะดูตรงนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนเนาะว่า ถ้าเป็น ห้าแสน นะคะ เท่ากับ หก ล้านบาท ต่อปีนั่นเองค่ะ หก ล้านบาทต่อปี จากนั้นนะคะเราจะนำ หก ล้านของเรานะคะ มาคูณกับ เจ็ดสิบสอง เนาะนะคะ เอาสองอันนี้เนี่ยมาคูณกันนะคะ จะได้เป็นยอดเงินนะคะ อ่ะ ต่อมา หก ล้าน คูณด้วย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนั่นเองค่ะ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนะคะ อันนี้คือยอดเงินในปัจจุบันนะคะ ถ้าสมมติเราอายุตั้งแต่ สิบแปด จนถึง เก้าสิบ ปีนะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนั่นเองค่ะ แบบที่ยังไม่รวม เอ่อ เงินเฟ้อนะคะ เราจะตั้งนะคะเงินเฟ้ออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่บอกเลยว่าของจริงเนี่ยบางปีก็คือพุ่งไปถึง เจ็ด เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้แต่ละคนก็ลองปรับตามความเหมาะสมเนาะ จากนั้นนะคะ แอปที่เราจะต้องมีเลยนะคะ คือ อี ซี Calculator ค่ะ น้องเขาจะหน้าตาเป็นแบบอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็แปะไว้หน้านี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เราจะใช้โหมดนะคะ ที วี เอ็ม Calculator นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวเลขที่เราได้มาเนาะ ก็คือ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนะคะ และ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันเนี้ยคือเราคำนวณแบบว่า เป็นง่ายๆ basic basic เลยเนาะ ก็คือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแต่ละปีบางทีมันก็จะเป็นแบบจุดทศนิยมอะไรบ้างเนาะ ทุกคนก็ลองเฉลี่ยแบบย้อน สิบ ปีที่ผ่านมาดูนะคะ อ๋อ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนจากมันนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนเดือนจากเดือนเป็นปีนะคะ โอเค พอเราเปลี่ยนเป็นปีแล้วนะคะ ก็จะ คำนวณง่ายขึ้น ระยะเวลานะคะ เจ็ดสิบสอง ปี โอเค จากนั้นนะคะ เรากดไปที่ เอฟ วี ค่ะทุกคน ก็จะคำนวณออกมานะคะ ตอนเราอายุ เก้าสิบ เนี่ย เงินจำนวนนี้เนี่ยจะเฟ้อไปเรื่อยๆเนาะ จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านนะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนลงไปก่อนนะทุกคน มันเยอะมากเลย สามพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้าน ถูกไหมเนี่ย แปดแสนเจ็ดพันสี่ร้อย ห้าสิบเก้า น้ำขิงขออนุญาตปัดนะคะ ปัดเป็น แปดพัน แล้วกันเนาะ จริงๆจะปัดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่ารู้สึกว่ามันอาจจะนี้ไปหน่อย บาท เมื่อ รวม เงินเฟ้อ เงินเฟ้อโหดมากทุกคน เหมือนฟีลแบบดอกเบี้ยทบต้นเลยเนาะ เวลาแบบว่าเราคูณทวีคูณไปทวีคูณไปอ่ะ มันก็จะเห็นเป็นจำนวนเงินที่แตกต่าง เพราะว่าอย่างบางคนอ่ะซื้อปันผลหุ้นเอาไว้เนาะ มันยังแบบใช้เวลา สิบ ปีอะ แต่นี่ก็คือ เจ็ดสิบสอง ปี เพราะฉะนั้นมันจะเติบโตแบบเยอะมากนะคะ หลายเท่าเนาะ เงินเฟ้อ อ่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคะ คือเอาเงินจำนวนเนี่ยไปหารนะคะ ว่าเราจะต้องหาเท่าไหร่ต่อเดือน โดยเรานะคะจะเอาช่วงเวลาเนาะก็คือ สิบแปด ถึง สามสิบห้า นะคะ เราก็จะเอา สามสิบห้า นะคะ มาลบกับ สิบแปด นะคะ เท่ากับ สิบเจ็ด ปี จากนั้นนะคะก็เอา สิบเจ็ด ปีนะ ไปคูณกับ สิบสอง เพื่อที่จะได้ออกมาเป็นเดือนนะคะ สิบเจ็ด คูณ สิบสอง นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เดือนค่ะ จากนั้นนะคะ เราเอา สองสี่ สองร้อยสี่สิบ เดือนเนาะ ไปหารนะคะ กับ สามพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านนะคะ แปดแสน ฟึบฟึบฟึบ ถูกไหม อ่ะ โอเค อ่ะ นะคะ หารด้วย สองร้อย สี่ เดือนเท่านั้น เราจะต้องหาเงินนะคะ สิบเจ็ด ล้าน สูงมากทุกคน สิบเจ็ด ล้าน เจ็ดแสน แปดหมื่นแปดพัน พอนะคะ แปดหมื่นแปดพัน ต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี เราถึงจะเกษียณตอน สามสิบห้า พอดีนะคะ ด้วย อ่า เขียนผิดนะคะ เกษียณตอน สามสิบห้า ด้วยเงินจำนวนนี้นะคะ จำนวนนี้เลย พอเรามีเงินจำนวนนี้ก็ตอน สามสิบห้า เนาะ เท่ากับว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย อีกเท่าไหร่ เก้าสิบ ลบกับ สามสิบห้า ก็คือ ห้า ห้าสิบห้า ปีเนาะ ใช่ทุกคน อีก ห้าสิบห้า ปีอะเราก็จะใช้เงินจำนวนนี้เนี่ยแหละนะคะ ในการใช้จ่าย ซึ่งไอ้ระหว่างนั้นอะตอนตั้งแต่ สิบแปดอะคือเราก็ใช้เงินจำนวนนี้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครอะอยากคำนวณให้แค่แบบว่าใช้เงินแค่ตั้งแต่ตอน สามสิบห้า เราสามารถเปลี่ยนตรง สามสิบสอง ได้นะคะ วิธีก็คือเปลี่ยนจาก เจ็ดสิบสอง ตรงเนี้ย เป็น ห้าสิบห้า พอจำนวนตรงนี้อะจำนวนเงินก็จะลดลงไปเนาะ แต่ว่าของน้ำขิงอะคือน้ำขิงคำนวณแบบวงกว้างเลยก็คือไล่ตั้งแต่ สิบแปด นะคะ ไปจนถึง เก้าสิบ เนาะทุกคน ก็คือแล้วแต่เลยว่าคุณอยากจะเริ่มใช้เงินตอน สามสิบห้า หรือว่าตอน สิบแปด นะคะ แต่ว่าก็คือถ้าเราเก็บเป้ายาวอ่ะ มันก็จะแบบเก็บได้นานกว่าเนาะทุกคน อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยจำนวนเงินเท่านี้ต่อเดือนนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจได้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องการเงินนะคะ ก็สามารถทักน้ำขิงมาได้ หรือว่าคอมเมนต์บอกเนาะว่าอยากจะให้ทำคลิปหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับการเงินเนาะ เดี๋ยวน้ำขิงจะลงให้นะคะ รวมถึงว่าเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่าหลักการก็ได้นะทุกคน สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลย แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย น้ำขิงก็ฝากพิมพ์ให้กำลังใจกันนิดนึงเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำขิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการเงินความรู้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ